เวลา 8 นาฬิกา นักเรียนทั้งหมดเตรียมตัวเคารพธงชาติ
ประเทศไทยรวมเลือดเนื้อชาติเชื้อไทย เป็นประชารัฐผ้าไทยของไทยทุกส่วน อยู่ดำรงคงไว้ได้ทั้งมวล ด้วยไทยล้วนไม้ นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ
สวัส
สวัสดีค่ะคุณครู
สวัสดีจ้านักเรียน ครูชื่อทิพย์ เป็นอาจารย์สอนวิชาภาษาไทยคนใหม่นะจ๊ะ
คุณครูสวยจังเลยค่ะ
หนูสวยกว่าครูอีก
อยู่ให้ได้เกิน1อาทิตย์นะครับครู
หมายความว่ายังไงเอ่ย
เรื่องปกติไงครับคุณครู ครูใหม่ส่วนมากอยู่ได้ไม่เกิน1อาทิตย์สักคน